โอเคทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ Va Nutji วันนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 4นะทุกคนตึก 5 แล้ว วิวมันสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูวิวนะทุกคน วิวจากห้องเรียนของเรา นี่ทุกคนวิว ก็จะเห็นสระน้ำนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนหนังสือกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้ดู เจอกัน ไปเลย เดี๋ยวตัดภาพไปแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศให้ดูว่า เปิดเทอมวันแรกเราทำอะไรบ้างนะ ก็วันนี้ก็มีเรียนเยอะนิดนึง เดี๋ยวไปเจอกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะ รอเรียนคาบหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ตอนบ่ายเรามีเรียนรอดอด้วยนะทุกคน โอเค มันจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย ทุกคน ถ้าไม่ได้ยินก็กด1มาใต้คอมเมนต์นะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียน เหงามาก เพื่อนบอกว่าเหงามากนะทุกคน ก็นั่งหน้าห้องเลยนะทุกคน ก็เตรียมตัวเรียนวิชาแรกได้เลย ไปเลย
A few minutes later.
โอเคทุกคนนะ ตอนนี้เราก็เพิ่งรับชีตมานะทุกคนก็คือชีต ที่เป็นขนมไม่ใช่ชีตกฎหมาย แล้วก็วิชาต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เรามาถ่ายให้ดูกัน ไปดีกว่า ในระหว่างที่เรารอ คุณก้า คนอยู่ในช่อง Va Nutji โอเค ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วทุกคน ถ้าบ่ายเรามีรอดอนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันดีกว่าไป โอเค ทุกคน ตอนนี้เรากำลังทานข้าวอยู่นะทุกคนก็ ขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน วันนี้ก็ vlog สั้นๆนะทุกคนก็ไม่ได้รู้จะถ่ายอะไรมากนะทุกคนมันไม่มีอะไรต้องถ่าย ก็ไปกินข้าวแล้ว bye ส่วนตอนนี้เราก็เป็นช่วงพักกลางวัน คลิปนี้เป็นแนวตั้งนิดนึง เคยก็ทัวร์โรงเรียนกัน นี่ โรงเรียนเงียบสงบมากไปเรียนรอดอน เจอกัน
2,000 years later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลา3:08แล้วทุกคน ก็แบบเลิกเรียนแล้วเดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้าน ไปก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Va Nutji ให้ถึง100,000 sub ด้วยนะทุกคนไปบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละไปกิน เอ็ดละ ดูทุกคนบรรยากาศโรงเรียน เหงามาก